เอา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 วันนี้ไม่ฝึกความเก่งกันแล้วหรอ
ไม่เอานะแม่ ไม่มีใครยอมใครเลย
ใช่พวกเราก็เลยตัดสินใจเสมอกันอะ
อืม
ใช่
โหแม่ก็คิดว่าพวกเราอ่ะอยากจะเล่นกันอีกเวลาพวกเราไปเล่นกันอ่ะมันเงียบดี เออแล้วนี่จะไปไหนกันเนี่ย
อืมพวกเราอ่ะจะไปขี่รถเดียวเล่นกันตรงที่โล่งๆหลังบ้านนะแม่
อืม
อ๋อ เออเออเออไปไปกันเถอะเดี๋ยวแม่ว่าแม่จะเข้าไปนอนสักหน่อย
อืมไป
ดีจะได้ไม่ต้องมาเสียงดังรบกวนเวลานอน ไปนอนสักหน่อยดีกว่า ขอสักงีบแล้วกันโอ้ยไม่มีใครมาวุ่นวายจะได้นอนหลับสบายๆ
คิดว่าจะได้หลับสบายเหรอ
ใช่ต้องโดนพวกเราเอาคืน
พร้อมกันยังอ่ะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว ไป
ไป ของเขาปลาเขียว
ของน้องม้าขาว
ของเจหมาดำ
ของพี่ลา พร้อมจะแกล้งแม่กันยัง
พร้อมแล้ว
แล้วก็พร้อมแล้ว
ไป
ไป
น้องเดี๋ยวอยู่กับเจ๊ทีมสอง
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรดังปัง อะไรตกใส่หลังคาหรือเปล่า แต่เราได้ยินจริงๆนะ ฮะ หรือว่าใครมาปาอะไรใส่หลังคาบ้านเราหรือเปล่า หรือว่า ลูกกระท้อนตกใส่หลังคาบ้านเรา สงสัยลูกกระท้อนแหละ นอนต่อดีกว่า ฮะ ลูกกระท้อนตกอีกแล้ววะ แต่มันก็ไม่มีลูกกระท้อนนี่นะ จะว่าลูกกระท้อน ก็ไม่น่าใช่ เพราะยังไม่ใช่หน้ากระท้อนเลย อะไรอ่ะ หรือว่าเราฝัน นอนต่อดีกว่า ได้ยินครั้งที่สามแล้วนะ อุ้ยตรงนี้สงสัยฮวงจุ้ยไม่ดี ย้ายไปนอนที่อื่นดีกว่า
โอ้ยอะไรอ่ะ แขน โอ้ได้ด้วยเหรอ
นอนตรงนี้ดีกว่า โอ้ย เฮ้ย นี่มันเสียงเดียวกันเลยนะ จะว่าอะไรตกใส่หลังคา ก็ไม่ใช่ เพราะว่าออฟฟิศอะ ไม่มีหลังคานะ แล้วมันเสียงอะไรอ่ะ แปลกแฮะ เสียงอะไรเนี่ย นอนต่อดีกว่า ไม่ใช่แล้ว ชักหลอนแล้ว อยู่คนเดียวด้วยนะ โอ้ย โอ้ยผีอะไรจะมาหลอกกลางวันแสกๆโอ้ย เฮ้ย วันนี้อะไร อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เจอแต่เรื่องแปลกๆท่าทางจะไม่ดีแล้ว
เป็นไง
โหดิโหเลย
เวอร์เก็บของลูกเก็บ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  ไปเร็วพวกเราไปขี่เราเดี๋ยวเข้าบ้านเหมือนไม่ได้เกิดขึ้น มาเร็ว
โอ้ย สงสัย อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยอยู่ข้างนอกค่อยยังชั่ว
อ้าวแม่ เป็นไรหรอ
อ่า เป็นไร ไม่ได้เป็นไร
แต่แม่ดูเลิกลักเลิกลักนะ
ใช่ เหมือนเวอร์เวอร์อะ
ใช่แม่ เจออะไรมาหรอ
อืมบอกพวกเราได้นะ
เปล่า ไม่ได้เป็นไร แม่ก็แค่เดินออกมาสูดอากาศข้างนอก อืม
สงสัยจะหล่อนแน่
เอ้ย
เออ
เอ้ย เอ้ยแผนสำเร็จอะครั้งเนี้ย